พี่พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
ถูกที่เลยว่ะ ไม่มีใครเห็นหนูใช่ไหม
เราเราก็ติดเฟรมเขาไปด้วยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เออคือถ้าพี่ผอมกว่านี้พี่ก็อยากจะอยู่กับน้องอะ คนบ้าอะไรเอลยี่สิบสอง
พี่พริก
อีน้องเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวน้องหักตัวหัก
กินอะไรบ้างไหม
กินก็กินพร้อมกันไง
อ๋อกิน
แต่พี่พริกกินเยอะกว่าให้นั่นแหละ
ต้องวันนี้
รอเล่นรอเล่นรักรัก
อะไรนะ
ขอรูปคู่หน่อยค่ะ ขอรูปคู่หน่อยค่ะ
พี่มันลืมไปพี่มันเก่าแล้ว
ไม่เก่า
ขอรูปคู่หน่อยค่ะ ขอรูปคู่หน่อยค่ะ รูปคู่ค่ะตะกล้องค่ะตะกล้อง
ไหนคะ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
พี่พี่จะเอาที่มันสว่างจริง
สวยอะสวยสวยแล้วค่ะ
มั่นใจไว้สวยค่ะ
เชิญค่ะ
สุดๆอ่ะ
เบานะเบาๆใช่ไหมเบาๆหนัก
พอนางแบบนางแบบ
ปวดท้องค่ะปวดท้อง
ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมหัวค่ะคนหัว
ปวดเริ่มปวดเอวเลยไม่ใช่ปวดหัวแล้วเริ่มปวดเอวแล้ว
เหรอคะโอเคค่ะรูปสุดท้ายแล้วนะคะขอโทษนะคะพอดีคิวทองมากๆไปซักผ้าซักผ้า
ไม่เจาะเจาะยางรถไปแล้วต้องโทรตามช่าง
คุณจะรู้นี่ใช่ไหมจะรู้ใส่ค่ะ
ระวังนะพี่ อ๋อลืมลืมรูปสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปซักผ้ารีดผ้าค่ะ มา เจ็บเอวกัน
จิกปากจิกปาก
จิกกล้องแตก
หมุนค่ะหมุนค่ะหมุนค่ะ
คือหนูไม่อยากจะคิดภาพว่าหนูจะได้ภาพอะไรติดไปวะ
เตรียมเตรียมเอาไว้
ชอบฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ
อ่า
ได้ได้ได้ตอนนี้พี่งงมากขอโทษจริงฟังไม่รู้เรื่องถ่ายถ่ายถ่ายเน็ตเลยถ่ายเน็ตเดี๋ยวพี่เป็น background ให้นะ
อะไรวะ
ไม่เน็ตออกไม่ออกเอาไปใช้
โอ้เล่นออกใช่ไหมกลับแล้วใครเนี่ยกลับด้วย
แหละเข้าไปนั่งเลย
เอา
อันนั้นแหละ
รถคันนี้ค่ะ
อ่ะ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหนูยืนอยู่ข้างน้อง นั่นแหละค่ะรถหนูรถหนูมันอยู่ตรงนี้พี่คะ
เน้นมายืนเองอะ โอเคเดี๋ยวเหยียบไปตรงรถน้องเนส
ไม่เป็นไรเลยพี่
กุญแจรถโอเค พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตแล้วนะคะ
บัตรหมดแล้วพันห้า
อ้าวแล้วบัตรอื่นล่ะ
ยังมี
เมาอ่ะ พี่แบงค์ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเจอกันวันวันวันที่ลงทำงานแล้วก็เจอกันแหละเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งหา โอเค
นี่ค่ะ
โอเคนะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ
กับรายการเนส
กับรายการ
เนส
Next Best Acting ค่ะเวลาบ่ายสองโมงนะคะที่ ที โอ ที งามวงวาน
ไปกี่โมง
เนทไป เนทก็ตื่นตีสี่อาบน้ำตีห้าแต่งผมหกโมงออกจากบ้านสตาร์รถเจ็ดโมงแปรง
ไม่แปรงฟันเหรอ อ๋อ
ใช่แล้วก็เนทถึง
ใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า
ใช่เนทอะเนทถึงที่งานประมาณสิบ เขานัดสิบโมงครึ่งค่ะแต่เนทจะไปถึงประมาณสิบโมงเพราะว่าเนทเป็นคนเกินเกินก่อนเวลาเป็นคนที่เกินก่อนเวลา
เป็นคนไม่เต็มใช่ป่ะสรุป
ไปสายทุกงาน
มาใครบอกใครบอกว่าเนทเคยไปสายไม่มีไม่มีใน list
ใน list โอ้โห
เกินก่อนเวลาจะมา ใช่ไหมอ่ะ เออเป็นคนตรงต่อเวลานั่นแหละโอเคนะใช่ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ที่มาร่วมงานนะคะขอบคุณนะคะ
งานปิดค่ะงานปิด
เจอกัน งานปิดแต่เต้นกันเยอะๆมากเลยมองแบบอ้าวอ้าวเข้ามากันได้ยังไงเนี่ยเออ
งานปิดเมาดิบกัน เมาดิบกันอยู่หน้าเวที
น่ารักมากเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
กับรายการเนส
เนียนเนียน
กับรายการ Next Best Acting ค่ะ
สวัสดีค่ะเข้ารถเลยค่ะ
จะไปแล้วสวัสดีค่ะ
เข้ารถเลยค่ะ
อาเชิญค่ะ สรุปเข้าเข้าแล้วแล้วปิดประตูตันเนาะ
มองไม่เห็นเอลิ
พี่ไอ
ดูดูท่าดูท่า
พี่ไอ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 
พี่ไอ
เสียงดังมาก
โผล่ตรงรูตรงนั้น
อยู่ตลาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนอยู่ตลาด
พี่พี่อ่าพี่พิงพี่พิง
โอ้ยไม่จบอ่ะ
พี่พิงสวัสดีค่ะ
พี่เหนียมด้วย
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
พี่เหนียมด้วย พี่เหนียมด้วย
พี่นิมค่ะสวัสดีค่ะ อะไรวะ
ขนาดนี้
สวัสดีแม่ด้วย สวัสดีแม่ด้วย
โอเคแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปแล้วนะคะสาขาสวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อย่าให้ได้ไม่เห็นป้ายนะพรุ่งนี้นะ
สาขาคิดถึงมากคิดถึงพี่มาก
คิดถึงมากเลยนะสาขาเอ๊บ๊ายบายบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะคะ
โยกใหญ่โยกใหญ่เลยสาขา
รังนกด้วย บี เอ็นด้วยนะคะแล้วก็สาขาซุ่มๆนะคะ
อ่าอ่า สาขาซุ่มซุ่ม แม่สวัสดีค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ รถถอย
อ๋ออ่าระวังรถนะครับ
รายการสาขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮลี่บ๊ายบาย กลับยังไงอะกลับยังไงอะ กลับ